ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคร้าย ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคประหลาด โรคที่หมอรักษาไม่ได้ ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคร้าย โรคประหลาด โรคเวร โรคกรรมที่หมอรักษาไม่ได้ แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคร้าย ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคประหลาด แปลได้ว่าท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ท่านจะหาเงินได้เยอะ จะได้เพื่อนที่จริงใจ ได้เพื่อนที่ดี ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคร้ายเนี่ย แปลว่าท่านน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา มีบริวารพรรคพวก มีเพื่อนมีพรรคพวก ตัวท่านเนี่ยจะมีเพื่อนที่ดี มีบริวารที่ดี ในการทำงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ท่านจะค้าขายได้กำไรงาม มีโชค มีลาภ ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคร้ายเนี่ย แปลว่าตัวท่านเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความรัก ตัวท่านเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความรัก เช่น การยื้อแย่งผู้ชายคนเดียวกันกับผู้หญิงอื่น ฝันเห็นคนป่วยเป็นโรคร้ายเนี่ย ท่านจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า จะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า ชายสองหญิงหนึ่ง ผู้หญิงหนึ่งชายสอง จะมีคนเนี่ยเข้ามายุ่งวุ่นวาย เข้ามาเสือกเรื่องของท่านน่ะเยอะ นางเงือก เจ็ดถ้วย นารีปราบสิงโต ท่านมีดวงจะได้โชคได้ลาภ ท่านมีดวงจะได้โชคได้ลาภจากหวยการพนัน ให้ไปทำบุญให้กับเจ้าแม่ ให้ไปทำบุญให้กับเจ้าแม่อุมา ให้ไปทำบุญให้กับพระแม่อุมา ให้ไปขอหวย ให้ไปขอหวยกับพวกเนี่ย เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าแม่ เจ้าพ่อได้ พระแม่อุมา เจ้าแม่เจ้าพ่อ ให้ไปซื้อหวยกับเด็ก ให้ไปไหว้ขอหวยกับพวกกุมารทอง จะมีโชคลาภ เลขนำโชค 7 4 7 4 6 9 6 9 7 4 6 9 9 6 6 9 7 4 4 7 ท่านใดที่ต้องการดูดวงแบบละเอียดสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ตอนนี้รับดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิล 10 คำถาม 200 บาท 10 คำถาม 200 บาท จะถามเรื่องอะไรก็ได้ เช่น ถามเรื่องลูก ถามเรื่องการงาน ถามเรื่องธุรกิจ ถามว่าฝันเห็น แมวแปลว่าอะไร ถามว่าฝัน ที่เคยฝันเมื่อปีที่แล้วแปลว่าอะไร ที่ฝันประหลาดเมื่อคืนแปลว่าอะไร ถามเรื่องคนรัก 10 คำถาม 200 บาท กรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น กรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูดวงในช่องนี้เป็นครั้งแรก เอขอกราบขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วย รับดูดวงแบบมีค่าครูเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ